สวัสดีครับ วันนี้ครับคุณครูก็จะมาทำการสอนนะครับ ในรายวิชาทักษะกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ1นะครับ ทักษะกีฬาเทเบิลเทนนิสครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนนะครับในเรื่องของ การตีลูก forehand นะครับซึ่งเป็นทักษะขั้นพื้นฐานนะครับของกีฬาเทเบิลเทนนิสซึ่งเราต้องใช้นะครับอยู่อย่างเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับนักกีฬา forehand นะครับ เราจะใช้ หน้าไม้นะครับในส่วนที่เป็น สีใดก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีแดงตามกติกาสากลนะครับแต่การตี forehand นั้นต้องตี ในหน้าไม้ด้านที่อยู่ด้านเดียวนะครับกับฝ่ามือนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการตีลูกนะครับ forehand หรือการตีลูกหน้ามือนั่นเองนะครับ นะครับโดยการตีลูกนะครับ โดยส่งแรงนะครับไม้ไปที่ลูกนะครับให้ลูกกระทบนะครับที่หน้าไม้แล้วก็ส่งลูกออกไปนะครับลักษณะนี้ครับการตีจะใช้ การเคลื่อนตัวนะครับโดยการบิดตัวช่วยนะครับในการบิดตัวช่วยนะครับ ในเบื้องต้นนะครับในสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะครับคุณครูจะให้พวกเรานะครับตีลูกกระทบกับฝาผนังนะครับจำนวน50 ลูกนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปส่งครูเข้ามานะครับ ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นการสาธิตกับโต๊ะจริงนะครับซึ่งนักเรียนสามารถ modify นะครับในการตีนะครับกับฝาผนังที่บ้านโดยไม่มีโต๊ะก็ได้กับฝาผนังเปล่าๆก็ได้ครับโดยการตีให้ลูกกระดอนพื้นแล้วขึ้นมานะครับโดยตัวอย่างดังต่อไปนี้นะครับ ครับเริ่มต้นนะครับโดยการเด้งลูกนะครับเด้งลูกไปที่โต๊ะ บิดตัวตี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะครับตีไปเรื่อยๆจนครบ50 ครั้งนะครับแล้วให้นักเรียนนะครับส่งคลิปวิดีโอของตัวเองนะครับที่ทำการ ตีลูก forehand ส่งให้คุณครูประเมินเพื่อให้คะแนนต่อไปครับสวัสดีครับในคาบนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ในคลิปหน้าพบกันใหม่ครับในรายวิชาทักษะกีฬาเพื่อความเป็นเลิศเทเบิลเทนนิส1ครับสวัสดีครับ